ไม่มีแล้ว นี่ไอ้สัตว์ <laughs> เดี๋ยวกูใส่กระทงกูก่อนแป๊บนึง เดี๋ยวพวกมึงรู้เลย เดี๋ยวพวกมึงรู้เลย เดี๋ยวกูวางก่อนไอ้สัตว์ <laughs> โอ้โห ไอ้สัตว์ <laughs> เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวกูมา เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวรู้เลย <laughs> เดี๋ยว <laughs> โอ้โห ไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ย แม่งไม่หลุดให้มันรู้เรื่อง <laughs> ไม่รู้ เดี๋ยวแม่งรู้เลย เดี๋ยวแม่งรู้เลย <laughs> เดี๋ยว ไอ้สัตว์ เดี๋ยวกูเจอหลอดแล้วมึง เดี๋ยวรู้เรื่องเลย <laughs> เดี๋ยวกูดูก่อน ไอ้สัตว์